สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสำบายดีกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องทักทายพี่น้องทั่วโลกเด้อยายบนผ้ามาอย่างน้อนี่ ยายบนผ้ามาเลาะเบิงทงเบิงทาพี่น้องมาเลาะเบิงอัน เข่าแหม่ ได้ยินเสียงนกห้องบ่ ได้ยินเสียงนกห้องไหมพี่น้อง มือวัน มือคืนเนาะมือคืนแต่มือคืนมามือว่านยามแรงมาหอดมือคืน จนอันเศร้าพี่น้อง ฝนตก ก็เลยมาเลาะเบิ่งเขา ก็เลยมาเลาะเบิ่งเขาว่าอัน มันอันเป็นยังไงแน่มันเกิดบ่หลังจากที่ว่าเฮามาหว่านไว้แล้ว มาหว่านไว้แล้วบัดนี้บ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อ ยายบนก็อยากขายเจ้าของเนาะมื้อนี้ก็เลยว่า เอาไปธุระ มื้อนี้ไปธุระก็เลยบ่ได้มาขายของบ่ได้ขายของมาเลาะเบิ่งนาพี่น้อง มาเลาะเบิ่งนาเลาะเบิ่งนาเจ้าของแล้ว ก็เลยมาเลาะเบิ่งของน้อง เขยที่ว่ายายบนจังเขามาหว่านให้นั่นล่ะ กำลังเกิดพี่น้องกำลังจิแท่งนอกำลังสิเกิดเพราะว่า อันเฮาอัน เอามาหว่านน่ะตั้งแต่ ผัดหว่านบ่ถือฝนจักเทื่อพี่น้อง บ่ถือฝนจักเทื่อหัวก็มีฝนนี่ล่ะ หัวก็ถือฝนเมื่อวานนี่ กับเมื่อคืนนี่ คาดว่ามันสิตกไปอีก สิตกไปอีกหลายมื้ออยู่ดอก พายุเข้าเพิ่นว่า ถ้าแม่นพายุเข้าจัก 2-3 มื้อก็สิมีน้ำพอเจียกะขี่ไถก็สิ พอยุบลงจังซี่นะพี่น้อง ขี่ไถยุบลงก็สิอันเห็นเขาเห็นหยังแน่มันแท่งนอแท่งหยังขึ้นมาจังซี่นะ โอ้ยเฮ็ดนาเนาะก็รอแต่ฟ้าแต่ฝนเพราะว่าหยังมาตีนาเจ้าของก็บ่ได้ อันบ่ได้อยู่อันติดคลองซอยคลองชลประทานคือเพิ่นนะ ก็รอแต่น้ำฟ้าน้ำฝนล่ะพี่น้อง กำลังหว่านกันทั่วไปแล้วล่ะหว่านกันสู่คนล่ะ เริ่มหว่านเริ่มหยังกันแล้วเนาะ กับผู้หว่านก้อนกับ ถ้ามันสบฝนมันก็เกิด ผู้หว่านที่หลังบ่ถือฝนจะเทื่อกะ ยังบ่เกิดเกิดมากกะเป็นจอนฟอนจอนแฟนเป็นตายแล้งตายหยังไปยังซี่นะ อันรอเบิ่งว่ามันสิเป็นยังไง มึงห้อยก็มาไต่กบไต่เขียดเหยียบเขา ทำให้หน้า ก็มีคนถามมาอยู่ว่า ยายบนเฮ็ดนาจักไรว่าสั่น ยายบนเฮ็ดก็พอนั่น14 ไร่พี่น้องของน้องเขยนี่ก็14 ไร่แต่ว่า ก็บ่มีส่วนเกี่ยวของอิหยังนำเขาดอกของน้องเขยนะ เฮ็ดให้เขาซื่อๆ เฮ็ดแบบว่า อู้นเกิดไปผลน้ำกำลังเจียเจียพี่น้อง มีน้ำกำลังเจียเจียนี่แหละ เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้น้องเขยนะเฮ็ดให้เพิ่นซื่อๆดอก ก็เดี๋ยวว่า มันพ่อวานปุ๋ยวานหยังสิเฮาก็สิเบิ่งแย่งไว้ให้ จ้างเขามานั่นไว้ให้ พยายามขายพยายามหยังเฮาก็จังค่อยหักเอา ค่าลงทุนแล้วก็ที่เหลือก็คือให้น้องเข้าไป เป็นทุนเป็นห้อนไปจังซี่นะเพราะว่าน้องก็ หนี้สินหลายพี่น้อง งวดรถงวดล่า ย่างมาเบิงเลาะเบิงให้แกก็เกิดแน่ดอกแต่ว่าตอนที่ว่า เอาเขามาวานน่ะคือพันธุ์เขามันบ่ดี พันธุ์เขามันมู่ ย่างก็สิสะเทือนตอกตอกแตกแตกแน่บ่ได้เอาไม้ อันเซฟฟี่บ่ได้เอาไม้ขาตั้งกล้องอีหยังมาพี่น้อง จะถ่ายทงไห้ทงหน้าให้เบิ่งเนาะ ตะเวนกำลังสิ คอยแล้ว5 โมงแล้วพี่น้อง เราไปทางไหนกระสุดแสงหูแสงตาน่ะมีแต่ไห้แต่หน้าเป็นโพ่นเป็นอุ้มอีแหดเป็น อุ้มไผ่กอไผ่กอนั่นกอนี่แปลงเสียพี่น้อง กำลังแท่งนอแน่แล้วล่ะ มันแรงคักแรงแน่โพด พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง น้ำพ่อเจียเจียนี่ล่ะ ถามว่าจะได้สอนหัวกินหัวกินหยังคือแตะเกาบ่มีดอกพี่น้องเด้นี่ ฝนตกจอกแจกลงมาเขาเจ้าก็ไถเขาเจ้าก็ว่านเลย กบเขียดก็บ่ได้มาวางไข่บ่ได้มาหยังดอกบ่กล้ามาสอนมาหยังดอก มันค่าปลาเขาปลาน้ำเพิ่นเนาะ กำลังแท่งนอพี่น้อง ต้นเขา เขียวอมทอมเนมแทมขึ้นมา น้ำก็มีพ่อน้ำหองน้ำหยังพ่อเจียพ่อหยังไปนี่แหละ เดี๋ยวปนเอาซาเล้งมา ซาเล้งจอดเด่นพี่น้อง พูดแล้วหน้าน้องก็ขึ้นไปหอดพูดหรอก ยินเสียงนกบ่ เสียงนกเสียงหยังย่ามมาแรง ชีวิต ทองไห้ทองหน้าค่ะพี่น้องเนาะ ได้ซ้ำนี่ล่ะชีวิตบ้านนอกเฮาก็ได้ ญี่ปุ่นว่าอยาก ไปสามเขาอยู่เฮ็ดจังไดบุนี่ ก็สิเศร้าขายของสิพักการขายของไว้จัก อาทิตย์หนึ่งสิไปเอาเขาไปสามแบบใดวะติพี่น้อง เอาอันเม็ดเขาแม่ไปว่านแล้วก็เอาบักจกเอาหยังไปเคี่ยเคี่ยไม้บ่อนใดมันบ่เกิดจังซี่นะเพราะว่าอยู่หน้ายายบน มันห่างคักอีหลี มันห่างคักอีหลีรอเบิ่งว่าสัก 2-3 มื้อนี่ถ้ามันถืกฝนแล้วนี่ ก่อนขี้ไถยุบลงแล้วนี่ถ้ามันบ่ดีขึ้นมันบ่เกิดขึ้นมาอีกอะยายบนว่าจะไปว่านซ้ำจะเอาเขาไปห้อยห้อยซ้ำลองเบิ่งมันสิเป็นจังไดจังซี่นะ จังไดเนาะ คิดยากคิดยากพี่น้อง ถ้ามันบ่เกิดมันก็เสียเนื้อที่ เฮาก็แบบว่า นาก็บ่หลายก็อยากให้มันได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ มันบ่เกิดเด้อยู่นาบ่เกิดเลย จังใดบุจังห่างเจงเฮงอยู่จักสิได้ซ้ำใดนะ เพื่อมันแล้งมันหยังเพื่อมันตายมันหยังลงก็จักสิหยังบ่ อยู่นะยายบนบ่เกิด เกิดห่างคักอีหลีพี่น้องมันได้ใบวี่โลเด้แบบว่า อันใบแตกแยมแล้วนะ เสียงนกพี่น้องเอ้ย นกกำลังสิเข้าห้องเข้าห้างแล้ว เสียงนก มานอนอยู่กกอยู่ต้นจานต้นหยังก็ต้นตาล ยายคนกลับบ้านก่อนพี่น้อง ยายคนกลับบ้านก่อนมาเลย โอ้ละน้าน้องก็ขึ้นไปพูนขึ้นไปทางคุณ ย่างขึ้นไปแล้วยายบนขึ้นไปย่างไปเบิ่งแล้ว ตะเว้นกำลังจะทอแสงละ ธรรมชาติบ้านๆพี่น้อง ยายบนสิกลับบ้านก็เด้อบัดนี้เด้อ